ส่วนสนามด้านในนั้น
เอาแม่ถ่ายเอาพามันเห็นกัน
สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้า
เป็นสนามที่สองนะครับ
น้ำไหม
ปาทังกี้
หิวน้ำไหมครับ
รุ่นสิบสองปีนั้น
เอาไหม
อ่ะสู้สู้เร็ว
จะเป็นการแข่งขันในสายบี
สู้เร็วเร็วเร็วเชียร์เชียร์สู
และเป็นการพ้บกันระหว่างทีม
แม่จะถ่ายให้สู
โจ้โฉนะครับโจโฉนี่
ไอเดี๋ยว
จ้า
ชา
สู้สู้ซ่าซ่าปาทัง
ชื่อนั้นมองดูแล้ว
ทำไง
ก้าปาทังกี้
นึกว่าเป็นทีมจาก
สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้า
ประเทศจีนนะครับแต่ว่าไม่ใช่
กะสู
เป็นยุวชนจาก
สู้
้
สโมสร
ชา
ซ่า
ดอนเมือง
อ่ะเต้นเพลงลิงลิงเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิงทำไง
ทำไมทำเร็วๆ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง
ทำท่าไม่ถูกเลย
ลิง
นั่นน่ะ
ลิงมันไม่อยู่นิ่งกระโดดเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
โคตรแบ่งกันยังไงเนาะโคตร
เอาสู้เชียร์เร็วๆ
สู้ซานะ
สู
สู้้
สะ
ซา สู
สู้สู้
้
เอาทำยังไงป้าใบไม่เคยเห็นเห็นอะแม่ผมพาทำไง
สำหรับในการแข่งขันในรอบแรกนะครับ
สู
ยกเว้นรุ่น้ แปดปี
อ่าเชียร์เร็ว เอ้า
สิบปีสิบเอ็ดอ่า
มายายายา
เต้น
ครับในในสามรุ่นแรกนะครับทำการแข่งขันพบกันหมดในรอบแรกนะครับแล้วก็
ยายา แบบซักผ้า
ในรอบที่สองนั้นจะทำการแข่งขันแบบแพ้
น้ำยาสระผม ยาอมโบตันยาสีฟันคอเจ
น็อกเอาท์นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงรอบ
ชาบ
รองชูนะเลิศ
วิเช
รอบชิงชนะเลิศ
วิเช ชิ
เป็นลำดับไปนะครับ
ชุบ กันไกลหนีบกระดาษ
ชมรมฟุตบอลโจโฉ
ถ่ายแล้วไงอายิ้มสิ
ถ่ายแล้วเอาสู้สู้สู้
ซ้ายนะครับจาก
สู
แถวดอนเมือง
สู
้
นะครับ
้
อยู่ในเสื้อสีดำทั้ง
เอาก็ถ่ายแล้วอ่ะ